แต่ละคนพอจองโควต้ามาปั๊บบริษัทก็จะมาทำ
ได้ยินไหม
เอ็ม โอ ยู ให้ อ่าอันนี้รอให้เจ้าตัวเข้ามารับ แต่ส่วนของผมเองนี่ไม้ทุกต้นนี่หลังจากที่เรา ได้โควต้ามาแล้วเราควรจะ
คือ ไม้ไม้ที่อยู่เนี่ยมีเจ้าของแล้ว
อนุบาลไว้ มีเจ้าของแล้วทั้งหมดครับ
แล้วสั่งจองแล้ว
อืม
ส่วนอันนี้ของผมนี่ที่เลี้ยงไว้อนุบาลไว้นี่เพื่อที่จะไปลง ตามคันนาที่ที่เราจะไปดูอีกสักพักหนึ่ง
อืม
คือต้องมาอนุบาลไว้
อืม
ก่อนหน้านี้มันก็ต้นเล็กนิดเดียว
ค่ะ
อนุบาลไว้จนสูงสองเมตรถ้ามันแตกยอดนั่นคือ
นี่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 มันงออีกแล้วเนี่ย
อืม
สัญลักษณ์ว่าถ้าแตกยอดแสดงว่าเอาไปปลูกได้แต่ถ้ายังไม่แตกส่วนมากคนบางคนนี่ได้เมียเบี้ยมาปั๊บไปปลูกเลยไม่ใช่นะครับผิดหลักการ
ไปลงเลย
ผิดหลักการ
ตายดิสเล่
ให้เอามาอนุบาลแกลบสามดินหนึ่ง
แกบสาม
แกลบดิบนะครับแกลบดิบสามส่วนดินหนึ่งส่วน ถามว่าดินดินเอาที่ไหนดินที่เราจะปลูกนั่นแหละดีที่สุด
เราเอามาผสมแกบ
อืม
เอามาผสมแกลบเพื่อให้ให้พอมันเดินรากปั๊บอย่างเงี้ย
ผสมปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอก
สูง สูงเท่าไหร่ ก็แล้วแต่ความพร้อมที่เราจะไปปลูก นี่คือขั้นตอนของมัน
เขาชื่อพยุงจริง
แต่สำคัญของเราพอเราไปปลูกแล้วปั๊บนี่สูงสามเมตรนี่เราตัดยอดเลย
อืม
สามเมตรไม่เกินสี่เมตรเราตัดยอด
ค่ะ
เพราะว่าไม้พวกนี้นี่ คุณโต้งบอกเลยว่า เอาช่วงไม่เกินสี่เมตร และไม้พวกนี้ข้อพิเศษมันคือแก่นมันจะอยู่แค่สามถึงสี่เมตร
อืม
ครับถ้าเลี้ยงไว้เกินนั่นมันก็ไม่มีประโยชน์
ก็แก่นน้อยไม่มีแก่น
และที่เราดัดลำต้นตรงนี้ก็คือหนึ่ง
สามเมตรถึงสี่เมตร
ไม้ของเรามันโตเร็วโตกว่าต้นช้ำฉาอีกโตเร็วกว่ายูคาลิปตัสอีกเป็นสิบเท่า
อืม
เพราะนั้นเราต้องมีไม้ไม้ดัดไว้อย่างนี้เตรียมไว้อย่างนี้
อืม เพื่อให้มันตรง
ให้มันตรง
อืม
เวลาเอาขึ้นเรือไปมันก็จะได้ไม่ เกะกะ
พยุง สมชื่อมันเลยนะ
พยุง
เอ่อมันก็จะ
พยุง
ไหหลำ
เลี้ยงไว้
พยุงเลี้ยงไว้
ว่าเรา
อ่าสายพันธุ์จากต่างประเทศครับ
ไม้ไม้ของเรานี่ หนึ่งปีก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งนิ้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เพิ่งปลูกได้แค่สองเดือน ไม้อันนี้เพิ่งปลูกหลังจากที่เลี้ยงไว้อย่างนี้แล้วก็เอามาลงดิน
อืม เอามาลงดิน ค่ะ
ส่วนไม้ที่ได้เกือบถึงปีลองมาดูว่ามันเส้นผ่าศูนย์กลางจริงไหม เดินทางนี้เลยครับ
เชิญตามดรแดนมาเลยนะคะ
อืม
เรากำลังมาชมที่ถึงปีแล้ว
นี่ครับ ไม้ที่ผมปลูกรุ่นแรกเมื่อเดือนกรกฎาคม
ต้น ต้นนี้ได้ออกซื้อดูกระมู
โอ้
ครับต้นนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าไม้แค่แปดเดือนเก้าเดือนในเส้นผ่าศูนย์กลางมันเป็นนิ้วแล้ว
สูง หนึ่งปี อ
เกือบท่อืไม้ไผ่
ม
ครับ
แล้ว
ครับเนี่ยอย่างพวกนี้นี่คือรุ่นแรกที่ผมปลูก
หนึ่งปีแป๊บเดียว
ครับรุ่นแรกที่ผมปลูกนี่
ค่ะ
ทีนี้สังเกตเห็นได้ว่าพอมันแตกลายงา
แตกลายงา
แตกลายงาปั๊บขนาดไม้ยังไม่ถึงปีนะครับ
ค่ะ
ผมแต่งกิ่งผมตัดกิ่งปรากฏว่ามันมีแก่นแล้ว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราถึงกล้ารับประกันว่าไม้ของเรามีแก่นทุกต้นเพราะว่าแม่พันธุ์เราคัดคัดแม่พันธุ์มา
แก่นแน่นอน
อ่าที่ที่เขาบอกว่ามัน กล้าลงทะเบียนกล้ารับประกัน ไม่ใช่ไม้หลอกไม่ใช่เบี้ยไม้ที่เขาหลอกขายตามท้องตลาด
สี่เมตรใช่ไหมคะเนี่ย ค่ะ
นี่เบี้ยไม้ที่เขาหลอกขายหรือไม่ใช่หลอกขายหรอกเราอยากได้เองแต่ผมไปซื้อ
ค่ะ
ผมเห็นผมว่าเป็นพยุงไหหลำผมเลยไปซื้อ รุ่นพวกนี้ซื้อมาก่อนไม้ลงทะเบียนเรานะครับตั้งแต่เดือน
ค่ะ
อพฤษภามิถุนา
อืม
พฤษภามิถุนาไม่ไปไม่มาครับ แต่ไม้พวกของเรานี่แค่แค่เดือนกรกฎาสามเดือนเดือนละเม็ดน่ะ
อืม ยืดยืดยืด ค่ะ โอ้โห
คิดดูว่ามันสูงเร็วขนาดไหนเดือนละเม็ดพวกนี้ตัดยอดหมดแล้วครับสังเกตดู
เดือนละเมตร ประกันอืม
ถ้าสามเม็ดเราตัดยอดแล้วก็แต่งกิ่งแต่ง
ถ่ายยอด
ค่ะ
ทรงพุ่ม นี่คือเอาแล้วนะครับนี่
สี่เมตร
ค่ะ
พวกนี้คือเอาแล้ว
สี่เมตรกว่าแล้วตัวเนี้ย เออ
ครับมันสูงขึ้นไปสี่เมตร
ปลูกไว้ตรงนี้แน่นอนเลยใช่ไหมคะจนโต
แน่นอนเลยครับตรงนี้เป็นพื้นที่ตรงนี้ หลังบ้านผมแต่ก่อนนี้ปลูกมะนาวปลูก
ค่ะ
พวกไอ้เพกาดอเขาเรียกเพกาดอบักบักนิฟาเตียนะ
เราดิฟาเตีย
อ๋อเพกรอ
เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องว่าสี่เมตรสามเมตร
ค่ะ
สองเมตรก็ปลูกได้
เมตรเมตรเมตร
แต่แต่ให้เข้าใจอย่างนี้คำว่าสี่เมตรเป็นอย่างนี้ครับรุ่นแรกผมปลูกอย่างนี้
จ้ะ
อ่าทีนี้รุ่นที่สองมาปลูกแซมไง
อ๋อ
รุ่นที่สามมาปลูกแซม
จ้ะ
ให้เข้าใจอย่างนี้นะครับว่าแม่ปลูกตะพืชตะพืชดิ
อ๋อ จ้ะ
แล้วสังเกตดูไม้ของพวกเราอย่างเงี้ยถ้ามันแตกรายงานคือมีแก่นแล้ว
ปลูกเรียงลำดับให้งาม อืม
ถ้าแตกรายงานจะมีแก่นแล้ว
สุดยอด มีแก่น
ถ้าแตกลายงาจะมีแก่นแล้วนะคะดูการแตกลายงานะคะ
ครับหลายหลายคนนักวิชาการบางคนบอกว่ามันไม่ใช่อย่าโกหกชาวบ้าน
เนี่ยค่ะ
บอกว่ามันจริงๆรอบปีของมันมันขยายของมันเฉยๆแต่จริงๆลักษณะพิเศษของไม้เรานี่บอกได้เลยว่าถ้าแตกลายงาอย่างนี้ถ้าตัดกิ่งมันจะ
เนี่ยค่ะ ค่ะ
เริ่มจะมีแก่น
มีแก่น
ค่ะ
ครับมีแก่นเลย
เขาไม่เชื่อก็ช่างค่ะเรา
เขาไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
เราก็เชื่อค่ะ
ครับแต่เราเอาความจริงมา
ไอ้ที่อยู่เงา
แตก
พูด
มันน่ะแตกแล้วนั่น
ลายงานะคะ แตกเป็นช่วงๆนะคะ
เนี่ยสามเมตรตัดกิ่ง
เนี่ยค่ะ แตกเป็นช่วง
เพราะฉะนั้นหลังบ้านของผมนี่ตอนนี้สองร้อยห้าสิบต้นมีมูลค่าสองร้อยห้าสิบแสนครับ
ๆ อืม
เรากล้าพูดได้เลยสองร้อยห้าสิบแสนทำไมถึงกล้าพูดสองร้อยห้าสิบแสนเพราะว่าไม้หนึ่งปีเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งนิ้วทับสิบปีมันก็ต้องเป็นสิบนิ้วเส้นผ่าศูนย์กลางสิบนิ้วเรามอกออกเหลือแปดนิ้ว
ค่ะ สิบนิ้ว ค่ะ
เอาแต่แก่นไม้พวกนี้ช่างแก่นสดๆขาย
อืม
ไม่ใช่ให้นายหน้ามาประมูลซื้อค่อยให้เจ้าต้นนี้เท่านั้นเท่านี้ไม่ใช่
อืม
บริษัทก็จะมาขุดขุดเอาทั้งเง่าเสร็จแล้วเอามอกออก
ค่ะ ค่ะ
เราสันนิษฐานกันเราคุยกันอย่างนี้ว่าไม้สิบปีมันได้สิบนิ้วเส้นผ่าศูนย์กลางเอามอกออกสองนิ้วข้างละนิ้ว
เหลือแปดนิ้ว
ก็จะเหลือแปดนิ้ว
อืม
นิ้วหนึ่งสี่เมตรมันจะหนักสิบกิโล
อืม
นิ้วหนึ่งสิบกิโลถ้าแปดนิ้วมันก็ต้องเป็นแปดสิบกิโลถูกต้องไหมครับตามหลักคณิตศาสตร์
ใช่ครับ
อืม
เด็กปสอง
อืม
ค่ะ
เราเอาแค่สิบโลก็พอสี่สิบโล
อ่าทีนี้ถ้าแปดสิบโลเขาขายกิโลแล้วเขารับซื้อประกาศรับซื้อราคารับซื้อนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เราตั้งขึ้นมานะครับ
ปลูกไปเรื่อย
ไป search ในอินเทอร์เน็ตเลยราคาไม้ฮวงหัวลี่ ปัจจุบันเนี้ยณณณกับปัจจุบันเนี้ยรับซื้อกิโลละเท่าไหร่
ๆ อืม
เขาประกาศทางอินเทอร์เน็ต ตัวกันบ่ได้ว่าไง
อืม
อ่าบัดนี้คันเขาประกาศซื้อห้าพันบาทล่ะ
ค่ะ
กิโลละห้าพัน
ต้นนี้มันแปดสิบกิโลพออีกสิบปีข้างหน้า
สี่แสน
ห้าพันต้นหนึ่งมันเท่าไหร่ครับ
สี่แสนไหม
ถูกต้องไหม
ถูกต้องค่ะ
อ่าแสดงว่าเก่งคณิตศาสตร์
อย่างนี้จะไม่ปลูกแล้วครับ
เก่งคณิตศาสตร์
อย่างนี้จะปลูกไหมคะครูคิม
เขาเรียกว่า
ปลูกไปลืมไปค่ะ
เขาเรียกว่าไม้ที่มีมูลค่าที่สุด
อืม
ไม้ที่คิดว่ามีมูลค่าต้นแคนาคิดว่าจะได้ขายได้เป็นเป็นห้าพันหกพันมันก็ปลูกไว้อย่างงี้เขาก็ไม่มาซื้อ
อืม
ไม้ผลปลูกแค่พอกิน แต่หนี้สินขอให้ไม้ฮวงหัวลี่เป็นผู้รับใช้ครับผม
อืม
นี่
อืม สุดยอดค่ะ ของด็อกเตอร์ค่ะ
เอาเดี๋ยวพาไปดูท้องนา
ปลูกแล้วรวยค่ะ ปลูกแล้วรวยนะคะ พาไปดูท้องนานะคะ
เลยไม่ได้กินน้ำกินท่าอะไรเลยเดี๋ยวค่อยมาอีกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเบิ่งหน้าก่อน
เอาไปเบิ่งก่อนนะ
นี่ดูชวนชมเยอะมากเลยสวยมากเลยชวนชม
ผมเป็นคนอนุรักษ์ผมเป็นคนของแผ่นดินผมชอบอนุรักษ์เรื่องของแผ่นดิน
ชวนชมชวนชมสวยมากเล ย
ตีรถมาจากลงจากที่นี่
โอ้สุดยอดสุดยอดถือว่า
เอาวันนอกวันมาฮอด โอ้ยของเป้า
มาถึงเมื่อวานค่ะ
แม่นยังไงคือได้ให้น้องนุ่งเพิ่นได้มาแต่คนก็ไก่เจ้าของคือว่าไปเอง
ขี่กันมาแล้ว
<laughs> หนูอยู่นี่ล่ะค่ะ
ตี
พอดีจะเอาไป
บ้านกูอยู่นี้
ตี
ปลูกอยู่อุทัยกัน พอดีน้องเพิ่นมีที่อยู่อุทัย
อ๋ออ๋ออ๋อ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรียนเชิญด้วยหน้าไอไอสวนสวนโชว์รูมนะครับออกเราออกไปถึงถนนลาดยางตรงนี้เลี้ยวซ้ายไปประมาณสองร้อยกว่าโลเห็นลักไม้ไผ่สังหลังหันหลังเลี้ยว
ค่ะ ค่ะ
สองร้อย
เข้าไปในสวนเลย
สองร้อยคนละตกสองร้อยเมตร
สองร้อยเมตร
โอ้ยนี่มีแต่มีแต่พันไม้พยุงเยอะแยะเลยดูดิดูดิ
นั่นปลูกในกระถางก็ปลูกไงไปดูถ่ายถ่ายตรงกระถางให้ดู
พยุงพยุง เนี่ยพยุง เดี๋ยวส่งวิดีโอให้ดูเนี่ย พยุงเลี้ยงอนุบาลไว้ อนุบาลพยุงไว้ นี่โรงเรียนอนุบาลพยุงนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ
อ่าใครบอก ใครบอกว่าไม่มีที่ปลูกก็ปลูกใส่โบกปูนอย่างนี้ก็ได้
ปลูกใส่โบกใส่กระถางไว้ โอ้ยชวนชมทำไมสวยขนาดนี้คะ
อ่า
รวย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  ดูดิ ดูดิ
ทีนี้คนบอกว่าใกล้เสาไฟฟ้าสายไฟฟ้าปลูกได้ไหมผมก็เลยปลูกให้ดู
ก็ปลูกได้ โอ้
ด้านหน้าเนี่ยใกล้สายสายไฟฟ้าเนี่ยปลูกได้ไหมลองพิสูจน์ดู
เห็นไหมนี่ มาเที่ยวร้อยเอ็ดเลย มาเที่ยวร้อยเอ็ดเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกนะ ไปถึงท้องนาก่อนนะ ตัดช็อตก่อนนะคะ บ๊ายบาย